คำว่าบิดา มารดา แปลว่าอะไร
ไม่ทราบครับ
นี่แหละผลของการไม่ตั้งใจเรียน แล้วก็ตอบคำถามครูไม่ได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ พักเที่ยงนี้ให้เธอไปถามพ่อเธอ แล้วกลับมาตอบครู
ครูจะถามอิหยังบิดามารดา
ถามกูกูก็ยังตอบบ่ถูกเลย
พ่อให้ข้อยถามแหน่ บิดามารดาแปลว่าอิหยัง
มั่ว มักอันนี้ มันคือปึกแท้ เฮียนแต่ว่าสั่นหม้อ บิดากับกูนี่ล่ะ มารดากับแม่มึงหั่นล่ะ โอ้
โอ้ บักศักดิ์ พ่อมึงนี่ก็เก่งอีหลีเนาะ รู้จักเบิดบิดามารดา
บ่เก่งสิได้เป็นพ่อกูได้จั่งใดวะ อยู่ไสน้อครูโด
ห้องพักครู เห็นโลด
ว่าไงสมศักดิ์ถามพ่อมาหรือยัง บิดามารดาแปลว่าอะไร
บิดากับกูนี่ละ มารดากับแม่มึงนั่นละ